อยู่กับผมอีกแล้วแจ็คแป๊บเดียวนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ง Everest Trend ยังไงให้หล่อแบบคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Everest Trend ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ราคานี้แจ็คไม่ขาย แจ็คขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ยังไม่รวมชุดแต่ง แต่ถ้ารวมชุดแต่งเดี๋ยวมาคุยกันครับ มีโปรพร้อมชุดแต่งด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เดี๋ยวมาดูครับว่าในรุ่น Everest Trend ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Ford แล้วเนี่ย ให้อุปกรณ์มาครบคันยังไงนะครับ และหล่อแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันคันนี้จัดแต่งชุดแต่ง Victor วี สอง รอบคันนะครับ ในชุดแต่ง Victor ก็จะประกอบไปด้วยกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบมีไฟ สาม จุดของ Victor เลือกไฟได้ครับว่าจะชอบเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็ติดให้ด้วยนะครับสำหรับกระจังหน้า Victor นะครับ และในส่วนตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตหน้า Victor นะครับ เป็น วี สอง ตรงนี้สามารถเลือกทำสีได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นคางเทาหรือว่าคางดำเงาหรือคางดำด้านก็จัดให้ได้นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติ แอล อี ดี มาให้อยู่แล้วนะครับ ในรุ่น Everest สิบ แล้วก็มาพร้อมกับไฟช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยก็คือตรงไฟตัดหมอกนะครับ หักไฟตัดหมอกด้านซ้าย ไฟตัดหมอกด้านซ้ายติด หักด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติดนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีคิ้วล้อของ Victor ตรงนี้ก็เลือกได้อีกครับ ว่าจะชอบเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านนะครับ คันนี้ลูกค้าผมก็เลือกเป็นสีดำเงาทั้งคันนะครับ ล้อแม็กเป็นแบรนด์ เอ เอ เวมพายนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางดีเซนติ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ทำให้รถดูหล่อดูลงตัวดูมีมิติยิ่งขึ้นสำหรับการแต่งรถในยุคสมัยนี้เนาะ การแต่งแบบนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่คิ้วกันศาสตร์ให้นะครับ ตรงนี้ก็คันนี้รถเป็นสีดำอยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของเบ้ามือจับเวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ข้อมือจับเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะ ล้อแม็กเดียวกับด้านหน้านะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็รถล็อกทั้งคัน ฝาถังน้ำมันเราก็ล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว S Blue ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายสำหรับ Everest สิบ จะไม่ใช่แบบนี้ คันนี้เราก็จัดการเปลี่ยนแต่งให้ใหม่เลย เป็นเหมือนของตัว Everest Sport นะครับ แล้วก็ Victor ชุด Victor ด้านหลังเนี่ยลูกค้าผมเลือกเป็นท่อสี่เหลี่ยมคู่แบบนี้นะครับ ก็แต่งออกมาเนี่ยดูหล่อดูลงตัวแบบคันนี้เลยนะครับ ฝาท้ายเป็นไงครับ ไฟฟ้านะครับ ปกติแล้ว Everest สิบเป็นแบบอัตโนมือนะครับ อันนี้ก็จัดเปลี่ยนเป็นแบบไฟฟ้านะครับ กดปิดได้ เหมือนกันเป็นไงครับ ครบครันเลยนะครับ Everest สิบเนี่ยสามารถแต่งเป็นเหมือน Everest ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่งออกมาทรงเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ออปชันภายในว่าจะเพิ่มอะไรนะครับ ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถ Ford แต่งหล่อๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น Everest สิบ Sport Titanium Wildtrak Platinum นะครับ ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง ครับ แต่งรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวนะครับทักเข้ามากันเยอะๆครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรทักเข้ามาสอบถามได้ยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจค่ะ
โอเคเลยครับ โอเคดีครับ รู้สึกประทับใจในการบริการในครั้งนี้นะครับ
น้องแจ็คเขาบริการดีครับ
ดีครับ คุณแจ็คดูแลดี
น่ารักมากบริการดีค่ะ ประทับใจ
โอเคครับประทับใจมากครับน้องแจ็คเนี่ย
เหมือนก็เหมือนเด็กเลยครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปาน
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด มาเลยครับน้องแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แต่งรถลูกค้ารถตัวเองครับผมขอบคุณมากครับ